สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้ก็มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนลดในเดือนเมษายนปี 2023 นี้นะครับ Promotion จริงๆ เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 แล้วนะครับ 21 แล้ว ตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับและปัจจุบันก็คือดำเนินอยู่นะครับ ตอนที่ลงรีวิวนี้ก็ยังดำเนินอยู่สิ้นสุด Promotion เนี่ยวันที่ 27 นะครับ เดือนเมษายนปี 2023 แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำรีวิวแต่ละรุ่นที่เห็นนี้นะครับ แต่แค่จะมาบอกว่าตอนนี้เขามีเซลล์มี Promotion อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งลิงก์สั่งซื้อหรือว่าเว็บไซต์เนี่ยผมจะให้ไว้ใต้ description คำบรรยายนะครับ รวมถึง pin comment หรือคอมเมนต์ปักหมุดข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อนะครับ อะไรพวกนี้แล้วมีเยอะกว่านี้อีกนะครับในเว็บไซต์ลองเข้าไปดูเลยในช่วง Promotion ซึ่งคุ้มมากนะครับ มันจะมีทั้งแต่ลดนะครับ 20 25 30 40%แล้วแต่รุ่น รวมถึงบางทีมี bundle ด้วย bundle คือซื้อรุ่นนี้แถมอีกรุ่นหนึ่งอะไรแบบนี้ขายคู่กันอะไรประมาณนี้หรือว่าจะเลือก สั่งซื้อกันเองก็ได้นะครับ ซึ่ง ในเว็บไซต์นะครับจะมีหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ก็ มีตั้งแต่ไฟที่เป็นดวงแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าดวงดวงพวกนี้ก็คือ obulb นะครับ จะมีทั้ง obulb MC obulb ธรรมดา มี body หลายสีด้วย แล้วก็ตัวของไฟฉายเองก็จะเป็นลักษณะโดมนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างล่าง เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ด้านบนก็เป็นโดม ซึ่งกระจายแสงสามารถจะใช้งานเป็นโคมไฟ ซึ่งเราต้องการจะใช้เป็นไฟ ambient light นะครับ ไฟเตือน หรือว่าเป็นไฟสร้างบรรยากาศก็ได้นะครับ แล้วก็รุ่นหลังๆนี้อย่างเช่น obulb pro S กับ obulb plus นะครับ มันจะมีฟีเจอร์คือสามารถใช้บลูทูธในโทรศัพท์ Smart Android กับ iOS iPhone กับ Android นะครับ ควบคุมแสงสีได้ด้วยนะ สามารถจะสั่งงานจากโทรศัพท์ได้เลย ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็น Baton 3 นะครับ Baton 3 ก็เป็น ตัวนี้เป็นซีรีส์พรีเมียมนะครับ ผมซื้อมาก่อนแล้ว ซื้อมานานแล้ว แต่ว่าในเว็บก็มีตัว Promotion ด้วย เป็น power bank นะครับ สามารถจะชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ในนี้ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับ สามารถจะเปิดปิด มีแบตเตอรี่ถอดได้อยู่ข้างในนะครับ เราจะเก็บก็ใส่ลงไปแล้วปิดฝา พกพาสะดวกดี แล้วทำหน้าที่เป็นแท่นชาร์จหรือ power bank ได้ด้วยนะครับ ดีเลยนะครับ ก็จะมีส่วนลด มีหลายสีหลายรุ่นด้วย ที่เห็นทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ไฟฉายทุกสีที่มีขายนะครับ ในช่วงเมษายน 2023 นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากคือ i5R eos นะครับ มีสีดำ สีส้ม สีอะไรอย่างนี้ด้วย สต็อก มีหรือเปล่าอะไรต้องเข้าไปดูในลิงก์แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟฉาย 2A นะครับ Double A ที่ใช้แบตเตอรี่ rechargeable ได้นะครับ NiMH แล้วก็มีแบตเตอรี่แถมมาแล้วด้วยนะครับ เป็นแบบ rechargeable ผ่าน USB Type C พกสะดวกแสงก็ 15 ลูเมนแล้วก็ 350 ลูเมน ผมชอบมากเลย ถัดมาอีกก็จะเป็นตระกูล Arcafield นะครับ ซึ่งจะมีทั้ง Arcafield ที่เป็นสีดำแล้วก็สีอื่นๆ พวกนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือจะมีเลเซอร์สีเขียว สามารถใช้ present งานได้นะครับ แล้วก็ผลักมาสวิตช์ก็จะเป็นแสงไฟสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายก็แบนพกง่าย แล้วก็มีแป้นชาร์จแม่เหล็กอยู่ตรงท้าย สามารถใช้เป็น hands-free ด้วยการแปะ กับตู้เอกสาร หรือว่าแปะกับตัวถังรถหรือหลังคารถเป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับ แบตเตอรี่ฝังในแล้วก็ขนาดตัวก็แบนๆดีไซน์ก็ดู ทันสมัยดี ส่วนตัวนี้จะเป็น Arcafield UV นะครับ แทนที่จะมีเลเซอร์เขียวก็จะเป็นแสง UV เอาไว้ตรวจสอบคราบต่างๆ หรือว่าตรวจสอบธนบัตร แล้วก็ผลักสวิตช์ก็จะเป็นแสงขาวนะครับ ก็เป็น recharge เหมือนกันนะครับ ดีไซน์ต่างๆ กันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็มีในเว็บไซต์ ส่วนตัว Copper เนี่ยหมดไปแล้วนะครับ เป็นตัว Limited ซึ่งมีมาในรอบก่อน แต่ว่ารอบนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า ลองเข้าไปดูได้ ถัดมาอีกก็จะเป็น Combat Light นะครับ หรือว่า Tactical Light ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Warrior X3 นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ตอนนี้น่าจะมีสีดำนะครับ ส่วนสีอื่นๆ ผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่อีกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการใช้งานรุ่นพวกนี้ก็มีนะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ recharge แล้วก็กดสวิตช์ควบคุม control ที่ท้ายหัวมี Strike Bezel นะครับเหมาะงานยุทธวิธีเป็นหลักเลยนะครับผม ส่วนลดราคาเท่าไหร่ไปดูในลิงก์ได้เลย ถัดมาอีกนะครับ น้องเล็กเล็กกว่าเจ้า i5T ตัวนี้ก็คือ i3T นะครับ ก็ใช้ 3A ตัวนี้ใช้ 2A นะ Double A กับ Triple A นะครับ แสงก็จะ 5 ลูเมนกับ 180 ลูเมนนะครับ พกง่ายขึ้นน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับ ลองไปเลือกดูแล้วช่วง โปรโมชั่นหรือว่าช่วงอีเวนต์เนี่ยก็จะมีสีพิเศษออกมาด้วยนะ ล่าสุดผมเห็นน่าจะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์กับสี Pinwheel Blue อะไรพวกนี้สวยดีนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกัน รู้สึกจะมีโดนัทด้วยมั้งลายชมพูแล้วเป็นลายโดนัทผมได้มาอัน 2 อันแต่ยังไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี awareness นะครับ autistic awareness สีสวยเหมือนกันนะเป็น gradient นะครับ ลองไปดูนะ ไม่แพงนะครับพวกนี้ อันนี้ไม่ถึงพัน อันนี้ประมาณพันต้นๆนะครับผม แล้วก็จะมีของแถมนะครับ พวกไฟฉาย keychain action ด้วยการหมุนหัวนะครับ มี 2 ระดับ low กับ high สีอื่นรุ่นอื่นอะไรแบบเนี้ยหน้าตาแบบอื่น แล้วก็อันนี้เป็น 3A แต่นี้ช่วงคริสต์มาสนะครับ คือเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าสีเนี่ยอาจจะเป็นสี scheme อื่นนะครับ ก็ มีเป็นของแถมก็มีซื้อก็มีนะครับ หรือเป็น bundle ก็มีก็คือแถมมากับตัวอื่นเวลาซื้อคู่กันอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็คือเป็น limited อะไรเงี้ย ถ้าใครไม่อยากจะพลาด limited ก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์ที่ผมบอกในลิงก์แล้วกันนะครับ เนี่ยก็จะมาเป็นสี bronze limited สีเขียว OD limited อะไรพวกนี้ยังไงก็ ถ้าทันโปรนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ คุ้มนะครับ ผมว่ามันราคาไม่แพงเลย แล้วก็มี Combat Light นะครับ หรือไฟฉายติดอาวุธปืนนะครับ ซึ่งสามารถจะติดได้ทั้งปืนสั้นและปืนยาว ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Boulder Pro R นะครับ ก็คือเป็นตัวที่มีเลเซอร์กับตัวแสงหลักอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วสามารถจะหมุนเลือกโหมดสวิตช์แสงได้นะครับ ตั้งแต่ไฟอย่างเดียวไฟพร้อมเลเซอร์แล้วก็เลเซอร์อย่างเดียวชาร์จแม่เหล็กแบต built-in นะครับ แสงก็แรงดีนะครับ นี่ผมใช้งานมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีร่องรอยของเขม่าติดอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดที่เปิดตัวในเดือนเมษายนปี 2023 นี้ก็คือ PL3R นะครับ valkyrie เป็นแบต built-in ชาร์จใน แต่จุดเด่นของเขาก็คือรางที่ปรับระยะได้นะครับ ด้วยการบีบ แล้วก็เลื่อนได้ 3 ระยะเลยตามที่เราต้องการ เหมาะกับการใช้งานทั้งปืน full size compact แล้วก็ sub compact ที่มีรางรองรับ Picatinny นะครับ แสงก็เป็น white light อมเหลืองๆหน่อยนะครับ 1,500 ลูเมนส์นะครับ ดำก็จะดำด้านๆ ต่างจากดำรุ่นก่อนๆที่เคยเห็นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Compact Searchlight แล้วก็ Searchlight ของค่ายนะครับ ซึ่งสองตัวนี้คือ Marauder 2 นะครับ ตัวนี้เคยออกมาในรีวิวนานแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังมีหลายเวอร์ชันหลายสีอยู่ ราคาเต็มๆรู้สึกจะหมื่นกว่าบาท แต่ช่วงโปรก็น่าจะมีส่วนลดนะครับ ไม่ถึงหมื่น อาจจะแบบ ไม่กี่พัน 7 8 พัน 9 พัน ไม่ถึงหมื่น แต่ราคาเต็มก็หมื่นกว่าเลยนะครับ ซื้อช่วงนี้ก็คุ้มนะ มันจะมีbundle กับตัวอื่นด้วย แสงหลักก็จะเป็นแสงกว้างกับแสงพุ่งนะครับ ให้เลือกใช้งาน เป็นแบตเตอรี่ built-in แล้วก็ชาร์จ USB Type C ที่ก้นนะครับ สามารถจะเลือก สวิตช์ตรงนี้นะครับ แสงพุ่งแสงหลัก แล้วก็ ปรับความสว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกดี แรงมากนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยน่าจะแรงสุดๆ อยู่ที่ 14,000 ลูเมนที่ 800 เมตรนะครับ เมื่อใช้แสงพุ่ง UI ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ 2 คลิกเทอร์โบ 3 คลิก strobe อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ ลองใช้งานดูนะครับ เป็น optical ใหญ่ดี แบตอึดแบตหมื่นกว่าลูเมนน่ะอ้วน ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ compact แล้วก็ย่อมกว่านะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ Marauder Mini นะครับ ก็คือเหมือนเอา Marauder 2 มาย่อส่วนลง แล้วก็ทำให้มีขนาดมิติตัวท่อแล้วก็ตัวหัวไฟฉาย แล้วก็น้ำหนักที่ลดลงนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นมินิที่ผมชอบมากกว่ารุ่น Marauder 2 เนี่ยก็คือ ขนาดตัวที่เล็กกว่าแล้วนะครับ จับถนัดกว่าแล้วเนี่ยแบตเตอรี่สามารถจะถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ โดยรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 32 นะครับนี่นะครับ 32650 6,000 มิลลิแอมนะครับ มีแบตขายในเว็บไซต์ด้วย แล้วก็แบตลด 10%นะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดที่ผมให้ในคลิป ข้างใต้ไว้ หรือถ้าไม่ใช้โค้ดส่วนลดเนี่ย ในช่วงโปรบางช่วงก็จะมีลดอยู่แล้วด้วยนะครับ แบตนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ เป็น rechargeable รุ่นที่จุ แล้วก็กันน้ำนะครับ IPX7 อะไรพวกนี้เลย ตัวนี้จุดเด่นคือเป็น Searchlight ที่มีระบบล็อกปุ่มสวิตช์อัตโนมัติ เปิดปิดนะครับ ด้วยการกดคลิกสวิตช์แบบนี้ แล้วก็เพิ่มลดด้วยการ ปรับหมุนสวิตช์ dial แบบนี้นะครับ สามารถจะเลื่อนโหมดแสงพุ่งแสงบานได้ด้วยการเขี่ยสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์ค้างสามารถจะเข้าโหมดสีได้ด้วย ซึ่งตัว Marauder 2 เนี่ยไม่มีนะครับ ตัวมินิเนี่ยจะมีสีให้เลือกใช้และปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ กดค้างอีกก็จะเป็นเขียวแล้วค้างอีกก็จะเป็น blue นะครับ แต่โหมดแสงเนี่ยที่เป็น RGB Red Green Blue เนี่ยจะไม่มี Memory นะครับ มันจะไม่จำเปิดมามันจะอยู่ที่โหมดแสงหลักพุ่งหรือว่าแสงหลักบานเท่านั้นที่เราเลือก แล้วก็มีเกจแบตเตอรี่บอกชัดเจนตรงนี้นะครับ ทั้งระดับแบตเตอรี่ที่มีอยู่ แล้วก็ระดับแสงที่เราเลือกใช้ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคนะครับ ราคาเต็มรู้สึกจะ 6-7 พันมั้ง ช่วงโปรน่าจะเหลือ 4,000 กว่า แถมโค้ดส่วนลดนะครับ ได้ point เอาไปแลกนู่นแลกนี่ได้ มีของแถมส่งฟรีอีกถ้าซื้อเกิน 1,499 แล้วมีของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ในเว็บไซต์ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับ ยังไงช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ปลายปลายเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 27 เมษายน 2023 นี้ ถ้าพี่ๆกำลังคิดจะซื้อของ ซื้อไฟฉายนะครับ ก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์ในลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ ก่อนหมดโปรโมชั่น ก็คว้าก็ซื้อกันให้ทันตามที่ชอบแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามชม HEBI RAIDEN Out.